สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม 2568 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดคมนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณ เด่นบนล่างเลขเด่นแบบ 4 ตัว งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์เข้า 2 ตัวนะครับ มี 2 กับ 5 ก็มาครบทั้งด้านบนด้านล่างทุกท่าน หวยออก 252 22 งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับ 3 งวดหลังสุดของอาจารย์นี่เข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวานะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 4570 ทุกท่าน 4570 ตามนี้ครับ เด่นบนล่างแบบ 4 ตัวของอาจารย์ มาด้วยกันก็จะเป็นสูตรแบบ 3 ตัวนะครับ สูตรแบบ 3 ตัวงวดก่อนปรากฏว่าหลุดไปทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้ 034 นะครับ ไม่มี 2 ไม่มี 5 สูตรนี้ของอาจารย์ 3 งวดหลังสุดหลุดไป 1 เข้า 2 งวดใหม่คำนวณได้ 478 นะครับ 478 ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขติดบนล่างนะครับ เลขเด่นแบบ 3 ตัว สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนปรากฏว่าหลุดนะครับ คำนวณได้ 479 ไม่มี 2 ไม่มี 5 สำหรับงวดใหม่แอดคมคำนวณได้ 124 นะครับ 124 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนล่างนะครับ 2 ตัวมาตัว สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนหลุดนะครับ คำนวณได้ 3 กับ 7 7 กับ 3 สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 6 กับ 2 นะครับ 6 กับ 2 ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปนะครับ ไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้ ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขติดบนนะครับ เลขเด่นแบบ 5 ตัวทุกท่าน งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลข2นะครับที่เข้าร้อยกับเข้าหน่วย สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้ 4 5 6 7 8 นะครับ 4 5 6 7 8 มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัวของแอดกัปตัน สูตรนี้อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 3 กับ 5 นะครับ 3 กับ 5 ถัดมาก็เลขติดบนของแอดคนวันอังคารงวดที่ผ่านมาคือใบด้านบนตรงกลาง แนวทางของอาจารย์มีเลข2นะครับที่เข้า 5 งวดหลังสุดของอาจารย์นี่เข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์คำนวณได้ 1 2 3 5 7 ตามนี้ทุกท่านเลขติดบนของแอดคนวันอังคาร อาจารย์คำนวณได้ 1 2 3 5 7 ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น 10 หน่วยบนนะครับของแอดปุ้ยงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์มีเลข2นะครับที่เข้าหลักหน่วยหวยออก 252 สำหรับงวดใหม่ 16 ธันวา อาจารย์คำนวณได้ 78901 นะครับ 78901 เด่น 10 หน่วยบนของแอดปุ้ย ต่อมาจะเป็นแนวทางบนมาตัวของแอดระเด่น งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้ 6 กับ 7 หลุดไปนะครับหวยออก 252 ทางเดินเลขของอาจารย์โดยรวม 6 งวดหลังสุดหลุดไป 1 นะครับ เข้าทั้งหมด 5 งวด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ ฝั่งทางซ้าย แอดระเด่นคำนวณได้ 0 กับ 1 นะครับคำนวณได้ 0 กับ 1 วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ วันที่ 16 เดือน 12 ปี 2568 มาลุ้นกันครับ สูตรคำนวณของอาจารย์จะกลับมาเดินต่อไหม ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบน 2 สูตรมัดรวมได้แนวทางคู่สลับบนนะครับ ของแอดฝน งวดที่ผ่านมาสูตรที่ 1 ของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มีเลข 2 แต่ว่าสูตรที่ 2 หลุดนะครับ ชุดมัดก็เลยหลุดไปทุกท่าน สำหรับงวดใหม่สูตรที่ 1คำนวณได้ 2 3 4 5 สูตรที่ 2คำนวณได้ 7 8 9 2 ชนเด่นตัวเดียวก็คือเลข 2 นะครับ คู่สลับก็อยู่ด้านล่าง ต่อมาก็จะเป็นชุดมัดรวมนะครับ มีแนวทางครบบนถูกทันอยู่ด้านบนนะครับ สูตร 2 สูตร มีแนวทางของแอดไบนาดกับแนวทางของแอดฝนนะครับ ได้ตัวชนเด่นทั้งหมด 5 ตัวอยู่ด้านล่างมี 2 5 7 9 0 นะครับ 2 5 7 9 0 ต่อมาก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ใบด้านบนฝั่งทางซ้ายก็คือใบเมื่อสักครู่นะครับ เพิ่มเติมจะเป็นแนวทางครบบนของแอดกรม ได้แนวทางตัวชนเด่น 4 ตัวอยู่ด้านล่างนะครับ มี 2 7 9 0 ถูกทัน ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางครบบนมาพร้อมกับตัวดับบนนะครับ ก็จะได้ครบบน 2570 นะครับ ตัดดับมีข้อมูลชุด 2 ตัวด้านบนด้านล่างด้วยถูกทัน มี 02 05 07 25 27 แล้วก็ 57 ชอบก็แคปหน้าจอไปพิจารณาดูได้เพิ่มเติมนะครับ มาต่อกันที่ข้อมูลด้านล่างกันบ้าง ครบล่างของแอดฝนกับของแอดกรมนะครับ ได้ตัวชนเด่นทั้งหมด 6 ตัวด้านล่างมี 7 9 1 2 4 5 7 9 1 2 4 5 ถัดมาจะเป็นแนวทาง 10 หน่วยบนของแอดฝนนะครับ คำนวณได้ 3 4 5 6 7 มาต่อกันที่แนวทางหลักร้อยมัดรวมนะครับ ก็จะมีแนวทางหลักร้อยนะจ้าของแอดคนบนฟ้าพารวย กับหลักร้อยของอาจารย์เกษมนะครับงวดที่ผ่านมาใบตรงกลาง แนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ ตัวชนเด่นมีเลข 2งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับ ตัวชนเด่นมีเลข 1งวดที่ออก 145สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาสุดนะครับ หลักร้อยสองอาจารย์อยู่ด้านบนนะครับ หลักร้อยนะจ๊ะใบฝั่งทางซ้ายผมลงไปแล้วก่อนหน้านั้น เพิ่มเติมหลักร้อยของอาจารย์เกษมคำนวณได้ 1 3 6 7 8 9 0 ชนเด่นทั้งหมด 5 ตัวก็จะมี 0 3 6 8 9 ทุกท่าน ได้ 0 3 6 8 9 มาต่อกันที่แนวทาง 10 บนของอาจารย์เวียงพิงค์นะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าอยู่นะครับ มีเลข 5 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ ได้ 13 45 68 90 13 45 68 90 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่น 10 บนมัดรวมนะครับ ก็จะมีแนวทางของแอดพิมมี่ แอดว่านเรศวร แล้วก็แนวทางของอาจารย์เวียงพิงค์ ได้ตัวชนเด่นทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ก็จะมี 0 3 4 5 6 9 ทุกท่าน ได้ 0 3 4 5 6 9 วันที่ 16 ธันวาปี 2568 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างแบบ 4 ตัวของแอดดังเม็ดทราย งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ไม่มีเลข 2 สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 0 1 2 3 นะครับ 0 1 2 3 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ